สวัสดีจ้า มื้อนี้จะพาทุกคนเดินทางท่องเที่ยวจังหวัดใหม่ของประเทศไทยนั่นก็คือจังหวัดบึงกาฬนั่นเอง ซึ่งบึงกาฬถือได้ว่ามีแหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะหลากหลายพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นก็คือหินสามวาฬนั่นเอง ซึ่งหินสามวาฬนี้เป็นหินขนาดใหญ่ติดอยู่กับหน้าผา แยกตัวออกเป็นสามก้อนใหญ่ๆ มีอายุประมาณเจ็ดสิบห้าล้านปีเลยทีเดียว ความพิเศษของหินนี่ถ้ามองจากระยะไกล หินสามก้อนนี้จะดูคล้ายกับฝูงวาฬครอบครัว มีทั้งพ่อวาฬแม่วาฬแล้วก็ลูกวาฬ ซึ่งจะถูกเรียกตามขนาดของหินแต่ละก้อน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็นอันซีนของหินสามวาฬก็ว่าได้ บ่เพียงแต่เท่านี้ เพราะที่นี่ยังเป็นหนึ่งในจุดชมวิวที่สวยที่สุดในภูสิงห์อีกด้วย โดยเฉพาะช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้น ตอนที่พระอาทิตย์กำลังไต่ระดับขึ้นมาที่ขอบฟ้า เราสามารถที่จะมองเห็นแสงสีส้มของพระอาทิตย์ไล่เฉดสีกันอย่างสวยงามเลยทีเดียว รวมไปถึงภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆที่อยู่บริเวณสุดลูกหูลูกตานั่นก็คือเราได้เห็นผืนป่าสีเขียวอันอุดมสมบูรณ์บ่ว่าจะเป็นวิวของป่าภูวัวแก่งสะดอก ห้วยบังบาด หาดทรายแม่น้ำของ หรือภูเขาเมืองปากกระดิ่งประเทศลาวอีกด้วย แต่ถ้ามองให้ดีๆอาจจะเห็นเป็นแม่น้ำของไกลๆ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะคะ เรียกได้ว่าเป็นจุดชมวิวที่เป็นอันซีนสุดๆของที่นี่เลย เพราะว่าหินสามวาฬถือได้ว่าเป็นจุดเช็คอินที่สำคัญ การเดินทางสำหรับคนที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อพร้อมที่จะเดินทาง เพราะเส้นทางค่อนข้างที่จะแคบและสั้นพอสมควร แต่ไผอยากจะขับรถขึ้นมาเองก็มีบริการค่ะ จะจอดให้บริการที่ทำการภูสิงห์เริ่มตั้งแต่ตีห้าฮอดห้าโมงแลง โดยมีค่าบริการคันละห้าร้อยบาทจ้า